เสียงมีจริงๆนะคะเป็นธรรมะ เปลี่ยนให้เป็นหวาน หรือว่าแข็งก็ไม่ได้เลยนี่คือธรรมะเพราะธรรมะกับธาตุหรือธาตุในภาษาบาลีเนี่ยค่ะก็มีความหมายอย่างเดียวกันคือสิ่งที่มีจริงเพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะกำลังฟังเรื่องสิ่งที่มีจริง ให้เข้าใจความจริงของสิ่งนั้นนะคะทีละเล็กทีละน้อยค่ะถ้าเป็นสิ่งที่เป็นชื่อต่างๆมากมายเนี่ยรับรองได้ว่าไม่เข้าใจสักอย่างได้ยินแต่ชื่อแล้วก็จำแต่ถ้าเราจะเริ่มนะคะเข้าใจลักษณะของสิ่งที่มีจริงในขณะนี้ว่ามีธาตุรู้แค่นี้ก่อน แน่นอนใช่ไหมคะแล้วก็ธาตุรู้เนี่ยรู้ได้ทุกอย่าง เช่นขณะนี้นะคะมีสิ่งที่ปรากฏให้เห็นกับธาตุที่รู้ว่าสิ่งที่ปรากฏนี้เป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างอื่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏก็มีจริง และธาตุที่กำลังเห็นก็มีจริง สิ่งที่มีจริงนะคะเป็นปรมัตถธรรม เป็นธรรมะที่มีจริงจริงอย่างยิ่งคือใครก็เปลี่ยนแปลงลักษณะนั้นไม่ได้เลย มีลักษณะเฉพาะของแต่ละธรรมะซึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมะแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นขณะนี้ธรรมะทั้งนั้นเลยนะคะหลากหลายมากเกิดขึ้นปรากฏแล้วก็ดับไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย